การแถลงข่าวการจัดงานเดินวิ่ง รำลึก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี สโมสรเสือป่าราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานร่วมแถลงข่าวการจัดงานเดินวิ่ง รำลึก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ณ อาคารสโมสรเสือป่าราชบุรี โดยทางมูลนิธิพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรี ได้ร่วมจัดงานกับศูนย์อนามัยที่สี่ราชบุรี นำโดยนายบุญช่วยเอื้ออรุณชัย ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ และกรรมการมูลนิธิพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรี นายชลทิศอุไรฤกษ์กุล ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สี่ราชบุรี และนายณรงค์เทียมเมฆ ผู้ทรงคุณวุฒิของสสส ได้ร่วมกันแถลงข่าว โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในด้านเสือป่าและลูกเสือ ให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอาคารสโมสรเสือป่า และยังเป็นการพัฒนาสาธารณสุขของจังหวัดราชบุรี อีกทั้งเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เดินวิ่งปั่นตามเส้นทาง พร้อมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ และยังเป็นการระดมทุนใช้ในการพัฒนาอาคารสโมสร ให้เป็นพิพิธภัณฑ์สโมสรเสือป่าราชบุรีในโอกาสต่อไป ในการเดินวิ่งปั่นจักรยาน จะมีการเริ่มเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง สาม กิโลเมตร จากนั้นมีการวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร และจะมีการปั่นจักรยานเพื่อการรณรงค์ลดการใช้น้ำมัน ใช้ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร และ ยี่สิบ กิโลเมตร ทางคณะผู้จัดงานจึงขอเชิญชวนท่านที่สนใจหรือชื่นชอบการแข่งขัน สมัครได้ที่ศูนย์อนามัยที่สี่ราชบุรี ซึ่งจะเสียค่าสมัครสำหรับบุคคลทั่วไปในราคา สองร้อย บาท และสำหรับนักเรียนในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ รัชกาลที่หก ได้เสด็จสโมสรเสือป่าราชบุรีนะครับ นับเป็นอีกหนึ่ง ในความภูมิใจ ของชาวราชบุรี ที่ ได้มีโอกาส รับเสด็จ องค์พระมหากษัตริย์ที่ท่านได้มาเยือนจังหวัดเรา โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบ กันยายน เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านได้เสด็จ มาเยือนที่อาคารหลังนี้ สิบห้า ปีผ่านไป ก็ได้มีโอกาสรับเสด็จ นะครับ พระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์ นะครับ โดยรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล นะครับ พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นทรงเป็นพระน้องยาโท นะครับ แล้วก็พระราชชนนีศรีสังวาล ได้เสด็จมาเยือนอาคารแห่งนี้ ซึ่งนับว่าอาคารแห่งนี้ เป็นประวัติศาสตร์ เป็นตำนานของชาวราชบุรี ที่ได้นะครับ รับเสด็จพระมหากษัตริย์ไทยถึงสามพระองค์ ซึ่งน้อยมากนะครับ ที่จะมีอาคารแห่งไหน ที่พระมหากษัตริย์ได้เสด็จมาเยือนเพื่อเป็นสีของบ้านของเมืองแห่งนี้นะครับ ในคราวที่องค์พระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เสด็จเยือนเนี่ย จึงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญกับชาวราชบุรี
พิธีเปิดงานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ ห้องราชาวดี โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายพานิชจิตแจ้ง อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายกเทศบาลเมืองราชบุรี หน่วยงานราชการ ประชาชน และสื่อมวลชน
กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานพยายามที่จะให้
จังหวัดราชบุรีโดยศูนย์ความปลอดภัยแรงงานที่เจ็ดจังหวัดราชบุรี
ทุกภาค ของประเทศ
โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน
ได้จัดงาน สัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงาน
ในการขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติ
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า
ภายใต้คำขวัญ
ในเวลานี้นะความปลอดภัยในในการทำงาน
แรงงานปลอดภัยสุขภาพอนามัยดี เป็นศูนย์กลางของกลุ่มบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้อง
ก็เป็นงานหนึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ได้แก่ นายจ้าง ลูกจ้าง
ซึ่งจริงๆแล้วในกรมกรมสวัสดิการ
ผู้บริหาร นักวิชาการและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน
และคุ้มครองแรงงานนะครับ เรามีภารกิจหลายด้าน
ได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์วิชาการเพื่อนำไปปรับปรุงสภาพการทำงาน
ในเรื่องของการคุ้มครอง
รวมถึงการร่วมใจปรองดองของกลุ่มบุคคล ขององค์กรที่เกี่ยวข้อง ในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งผลให้ภาพรวมของประเทศมีความสงบสุขภายใต้กรอบแนวคิด วัฒนธรรมปลอดภัย ปรองดองทั่วไทย เทิดไท้สถาบัน ในการจัดงานสัปดาห์ความปลอดภัย ได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาเป็นประธานในพิธีเปิด ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น การเสวนาในหัวข้อ การขับเคลื่อนวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานสู่องค์กร โดยผู้แทนจากสถานศึกษา ผู้แทนจากสถานประกอบกิจการ ผู้แทนจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และผู้แทนจากภาครัฐ
บริษัท
การอบรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆ คือ การจัดการพฤติกรรมด้านความปลอดภัย
บริษัท
กระบวนการขับเคลื่อนการป้องกันและควบคุมปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพ
อีตันไทยวิศวกรรมจำกัด
ในสถานประกอบการอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งมีพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาวะแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด มีนิทรรศการด้านความปลอดภัยในการทำงาน และมีการสาธิตการรักษาความปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุขึ้นจากเจ้าหน้าที่อีกด้วย
กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานพยายามที่จะให้ทุกภาคของประเทศได้จัดงาน สัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า ในเวลานี้นะมีศักยภาพและมีโรงงานมีสถานประกอบการค่อนข้างสูงมากนะครับฉะนั้นเราก็เลือกจังหวัดราชบุรีมาเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางในการจัดในปีนี้ แล้วก็ คิดว่าในการจัดวันนี้ก็มี มีสถานประกอบการมีหน่วยงานมีบริษัทต่างๆนะครับมา สาธิตมา แสดงในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี จัดโครงการเสริมสร้างพลังเครือข่ายด้านการพัฒนาสังคมอย่างเป็นระบบ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา อาจารย์ทัศนีลัคนานิชนาชัด ที่ปรึกษาชมรมคนรักในหลวงจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างพลังเครือข่ายด้านการพัฒนาสังคมอย่างเป็นระบบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการขับเคลื่อนด้านความรัก ความสามัคคี ความปลองดองของคนในชาติ ให้มีความสุข นอกจากนี้ ทางนางสาวรัชนีไตรตึงโกศล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี ได้บรรยายในหัวข้อ แนวทางการบูรณาการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายด้านการพัฒนาสังคม ณ ห้องประชุมหลวงยกระบาด ศาลากลางจังหวัดราชบุรี จากนั้นจะเดินทางไปศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดชุมพร และเดินทางไปยังโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อไปศึกษาดูงานของพระองค์ท่านที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี รับรู้ข้อมูลต่างๆ และนำไปปฏิบัติต่อไป ซึ่งโครงการจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พอประมาณ คือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม
การที่เราจะทำให้ประเทศชาตินั้นเจริญนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งเราก็ต้องมีความคิดดีๆนะคะและความคิดดีๆนั้นก็คือความคิดดีๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นำทางเราอยู่แล้ว อันที่สองนะคะเอ่อเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง เพื่อให้เราเป็นประชาชนที่เข้มแข็งเนาะดังนั้นในสังคมไทยนั้นติดบุหรี่กันเยอะมาก ท่านเองอาจจะเข้าใจ
ยังยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาลงที่ทางสมาพันธ์เนี่ยนะคะเลือกจังหวัดราชบุรีเพราะเขาทราบว่าทางสมาทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีเครือข่ายเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่เนี่ยเข้มแข็งมากเขาก็เลยอยากจะลงที่จังหวัดนี้เป็นจังหวัดแรกเป็นจังหวัดโมเดลเลยอ่ะนะคะแล้วก็พอได้มาฟังก็โอ้โหรู้สึกว่า เป็นที่น่ายินดีที่เรามาถูกที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าในห้องนี้ก็มีหลายชมรมที่เข้ามาตรงนี้
จังหวัดราชบุรีจัดกิจกรรม ชาวราชบุรีสมานฉันท์สร้างสุขภาวะ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องราชาวดี โรงแรมโกลเด้นซิตี้ จังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ชาวราชบุรีสมานฉันท์สร้างสุขภาวะ พร้อมด้วยนายแพทย์ฉันทกรธัญเกียรติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนผึ้ง ซึ่งจังหวัดราชบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลสวนผึ้ง และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดขึ้นโดยมีเครือข่ายจากภาครัฐ ภาคท้องถิ่น และภาคประชาชนทุกอำเภอ เข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน สำหรับการจัดกิจกรรม ชาวราชบุรีสมานฉันท์สร้างสุขภาวะในครั้งนี้ เป็นการมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันกำหนดประเด็นสุขภาวะ พร้อมร่วมดำเนินการ การทำงานภายใต้ หก ประเด็นหลัก คือการปรับเปลี่ยน ปลอดอบายมุข ลดอัตรานักสูบ นักพนันหน้าใหม่ การปรับเปลี่ยนบทบาทเยาวชน ให้เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนในพื้นที่ ปัญหาท้องไม่พร้อม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม การมีพฤติกรรมออกกำลังกาย การร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และการลดอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท ทั้งนี้จังหวัดราชบุรีได้ดำเนินโครงการบูรณาการสร้างเสริมสุขภาวะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันให้เกิดการบริหารจัดการตนเองที่เข้มแข็ง และให้เป็นต้นแบบแก่พื้นที่อื่น ซึ่งกำหนดให้เกิดผลลัพธ์ภายในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ชาวราชบุรีที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้การที่เรามาพร้อมใจกัน ผมใช้คำว่าพร้อมใจ ที่ใช้คำว่าพร้อมใจเพราะทุกท่านตั้งใจมา โดยที่ไม่ต้องมาบังคับขู่เข็นอะไร แต่ตั้งใจมาเพื่อที่จะทำให้เมืองราชบุรีเกิดเป็นเมืองสุขภาวะที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรม อบายมุขลดลง เยาวชนเข้มแข็ง
โครงการผู้นำอาสาพัฒนาประชาธิปไตยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และโครงการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ค่ายลูกเสือวาสนาดีแคมป์ ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายพงศักดิ์กิจประเสริฐ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ผู้นำอาสาพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ และโครงการการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เมืองไทยใสสะอาด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยพันเอกเอกธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี ดอกเตอร์สุรพล ดนตรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี โครงการผู้นำอาสาพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ และโครงการการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เมืองไทยใสสะอาด ซึ่งทั้งสองโครงการเป็นนโยบายเร่งด่วนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนให้ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ได้มีความรู้ ความเข้าใจ ได้ช่วยกันผลักดัน ร่วมกันเป็นเครือข่าย ขยายผลในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความขัดแย้ง ทางแนวคิดที่แตกต่างกัน สร้างความสามัคคี พร้อมทั้งให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเสถียรภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งทำลายระบบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำให้แผนงานโครงการมีผลกระทบต่อความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม ต้องประสบกับปัญหาเป็นอย่างมาก ถือเป็นอาชญากรรมที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้บังเกิดผลในทางที่ดีขึ้น โดยผู้ที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้เป็นนักเรียนระดับอาชีวศึกษา และอาจารย์ผู้สอนจากวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี รวมจำนวนผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน โดยอบรมเป็นเวลา สอง วัน หนึ่ง คืน คือในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เนื่องด้วยกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางการปฏิบัติและนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อเพื่อเสริมสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ของคนในชาติให้สามารถดำรงชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุขคือไม่คิดต่างแต่ก็ไม่แตกแยกภายใต้สังคมที่เคารพกฎหมายเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายพร้อมช่วยกันผลักดันเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยให้สู่ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ถูกต้องโปร่งใสมีความเที่ยงธรรมมีหลักธรรมาภิบาลโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีในฐานะองค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดใหญ่และคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้มีนโยบายแนวทางตามแนวนโยบายของทางรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการร่วมกันสร้างความเข้าใจของคนในชาติให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุข
และที่นี้นะครับช่วยเป็นอนาคตและเป็นกำลัง ของชาติเป็นกำลังของจังหวัดราชบุรีของเราฝากบ้านเมืองไว้กับท่านด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมอยากจะ ฝากให้พวกเรานะครับหลังจากที่ทุกท่านได้อบรม สัมมนา ในวันนี้แล้วนะครับช่วยไปบอกเพื่อนๆในวิทยาลัยของเราด้วย ว่าเราได้ความรู้ อะไร จากวันนี้ นะครับบอกไปบอกเพื่อนๆเราในวิทยาลัยไปบอกครอบครัวของเรา ในบอก หมู่บ้านในตำบลของเราว่า วันนี้เราได้ความรู้อะไรไปบ้างเพื่อ เงินภาษีอากรของทุกท่านที่มาอบรมในวันนี้จะได้ไม่สูญเปล่าได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในวิทยาลัยของเราในหมู่บ้านของเราในตำบลของเรานะครับก็ขอฝากพวกเราด้วยนะครับ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งทั่วประเทศ เห็นกันทั้งโลก
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรม โครงการคืนความสุขและเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา พันเอกเอธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี พร้อมกล่าวเปิดโครงการคืนความสุขและเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้าน สิบสอง หมู่บ้าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านแขก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าไก่ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ซึ่งหัวหน้ากลุ่มงานมวลชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี กล่าวรายงาน โครงการคืนความสุขและเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้าน ซึ่งได้มีสถานีช่อง สิบเอ็ด จากกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมถ่ายทำโครงการในครั้งนี้ โดยโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายไพรัตน์จันทร์ผลหอม นายอำเภอปากท่อ นางวิไลพรหมณี ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรม พนักงาน ลูกจ้าง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน จำนวนกว่า ห้าสิบ คน ได้ให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรม ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีนโยบายปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย เพื่อเสริมสร้างให้เกิดความรัก ความสามัคคี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดกิจกรรม โครงการคืนความสุข และเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้านขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจและจิตสำนึกด้านความมั่นคง ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ยุติความรุนแรง ลดความขัดแย้ง และนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่ประชาชน
รู้จักพอก่อสุขไม่ทุกข์จิต รู้จักคิดประหยัดใช้ไม่เป็นหนี้ ใช้ชีวิตตามรอยธรรม ล้ำความดี สุขด้วยมีดีพอเพียงที่เพียงพอ ผู้ใหญ่ในวันนี้จึงต้องทำดีให้เด็กดู ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี มีวินัยด้วยจิตใจที่มั่นคง
ต้องเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ
กี่วิกฤต กี่เดือนดับกลับสว่าง กี่เส้นทาง กี่มั่นคง ทรงชี้ให้ กี่ขวบปี กี่แผนงาน หนักปานใด กี่ดวงใจ กี่ความรัก เทิดภักดี
ครับสำหรับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการเสริมสร้างความมั่นคงระดับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากโครงการ โรดแมประยะที่หนึ่งก็คือโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่สองนะครับ เมื่อเราในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ออกมาดำเนินการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ก็คือ ให้หมู่บ้านเนี่ยได้รู้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ โดยเฉพาะสาเหตุสำคัญที่ทหารเข้ามานะครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นบ้านเมืองเรามันไปไม่ได้จริงๆนะครับ มีความขัดแย้งอย่างรุนแรง แล้วก็มีปัญหานานาประการนะครับ ในครั้งนี้ เมื่อเราก็ได้ออกมาสร้าง ความปรองดองสมานฉันท์โดยโดยใน ครั้งนั้นนะครับ เราจะมีชุดปฏิบัติการตำบลนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ทีมงานที่เรียกว่า unit mobile ครับก็จะมีทางตำรวจมีปลัดอำเภอนะครับแล้วก็มีทางสาธารณสุขมีทางท้องถิ่นนะครับมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังมีกศน.สาธารณสุขผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะครับเป็นทีมงานประมาณสิบสองคนนะครับเป็นชุดปฏิบัติการที่จะออกไปดูแลในแต่ละหมู่บ้านนะครับ ครับในส่วนของประชาชนนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้นะครับก็อย่างน้อยผมว่าความอุ่นใจนะครับในการที่มีชุดตำบลมีทหารมีตำรวจมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกับเขาอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เขาเกิดความอุ่นใจในขณะเดียวกันทหารลงมานะครับก็จะทำให้เอ่อมันเกิดอีกภาพหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อทหารบอกว่าเราจะทำตามสัญญาถึงเวลาอีกไม่นานนะครับแล้วประเทศไทยของเรานั้นก็จะเอ่อจะสวยงามเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากตรงเนี้ยครับ อุ่นใจแล้วก็ยังได้เอ่อเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นการทำให้การทำงานของส่วนราชการเราลงมาถึงตำบลหมู่บ้านซึ่งซึ่งก็จะรู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดครับ
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด